การหายตัวไปของนายเอกยุทธอัญชันบุตรนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังที่ออกมาต่อต้านระบอบทักษิณกลายเป็นข่าวคึกโครมที่ยังคงสร้างความคลางแคลงใจให้กับผู้คนในสังคมถึงเบื้องหลังและผู้บงการลงมือฆ่าในครั้งนี้นะคะวันนี้เราจะไปติดตามความเป็นมาของคดีรวมไปถึงความคืบหน้าในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
การหายตัวไปอย่างมีเงื่อนงำของนายเอกยุทธอัญชันบุตรจนนำมาสู่คดีอุ้มฆ่านักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คนดังและเจ้าของเว็บไซต์ไทยอินไซเดอร์เริ่มต้นจากน้องสาวของนายเอกยุทธเข้าแจ้งความกับตำรวจกองปราบปรามให้ช่วยติดตามหาพี่ชายที่หายตัวไปพร้อมกับรถตู้โฟล์คสวาเกนและทรัพย์สินมีค่าหลายรายการหลังจากมีผู้พบเห็นนายเอกยุทธครั้งสุดท้ายที่ร้านอาหารครัวกระแตย่านสะพานควายในช่วงค่ำของวันที่ 6 มิถุนายนกระทั่งเช้าวันที่ 11 มิถุนายนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เปิดแถลงข่าวจับกุมนายสันติภาพเพ็งด้วงหรือบอลอายุ 23 ปีคนขับรถของนายเอกยุทธพร้อมของกลางเงินสด 65,000 บาทขณะนำรถตู้โฟล์คสวาเกนเจาะปะยางในปั๊มน้ำมันริมถนนพระราม 2 ขาเข้าย่านมหาชัยเบื้องต้นนายสันติภาพยังปิดปากไม่รู้เห็นการหายตัวไปของนายเอกยุทธโดยอ้างว่าหลังจากพานายเอกยุทธไปรับประทานอาหารกับเพื่อนที่ร้านอาหารครัวกระแตในช่วงค่ำของวันที่ 6 มิถุนายนแล้วได้พานายเอกยุทธกลับบ้านพักย่านทาวน์อินทาวน์โดยระหว่างทางนายเอกยุทธได้ชวนเดินทางลงพื้นที่ภาคใต้ก่อนที่นายเอกยุทธจะเข้าบ้านเก็บของใช้ส่วนตัวพร้อมกับสั่งให้นายสันติภาพถอดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดภายในบ้านและนำติดตัวไปด้วยจากนั้นนายเอกยุทธได้สอบถามถึงที่พักแห่งอื่นเพื่อแวะพักก่อนเดินทางลงพื้นที่ภาคใต้โดยนายสันติภาพได้แนะนำให้ไปพักที่บ้านพี่สาวย่านลาดกระบังและในเช้าวันรุ่งขึ้นนายเอกยุทธได้โทรศัพท์นัดหมายให้พี่สาวส่งคนขับรถของบริษัทนำสมุดเช็คเงินสดมาให้ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วให้นำไปขึ้นเงินสด 5 ล้านบาทมาส่งให้ที่จุดเดิม จากนั้นนายสันติภาพได้ขับรถพานายเอกยุทธกลับบ้านพี่สาวก่อนที่ 3 นาฬิกาวันรุ่งขึ้นจะพากันออกเดินทางลงภาคใต้โดยใช้เส้นทางวงแหวนกาญจนาภิเษกตัดเข้าถนนพระราม 2สู่จังหวัดเพชรบุรี
พัทลุงก็ไม่ได้เจอทาง
แต่เมื่อเดินทางมาถึงถนนเลี่ยงเมืองเพชรบุรีก่อนถึงแยกปานบุรีนายเอกยุทธได้สั่งให้จอดรถพร้อมกับมอบเงินสดให้ 1,000 บาท รวมถึงสั่งห้ามบอกเรื่องนี้กับใครและให้มาเจอกันอีกครั้งเมื่อนายเอกยุทธกลับมา จากนั้นได้มีรถยนต์2 คันมารับตัวนายเอกยุทธไปส่วนนายสันติภาพได้ขับรถต่อไปอย่างบ้านเกิดจังหวัดพัทลุงและได้จอดรถนอนพักข้างทาง1 คืนก่อนจะขับรถกลับเข้ากรุงเทพแต่เมื่อขับรถมาถึงถนนพระราม 2ช่วงตำบลบางโทรัตรถเกิดยางแตกจึงได้แวะปะยางในปั๊มแก๊สกระทั่งถูกตำรวจเชิญตัวมาสอบสวน
ก็มีรถเก๋งมาจอดข้างหลังสองคันครับไอ้คันแรกเป็นสีดำที่มาจอดตูดแต่อีกคันข้างหลังคันที่สามนี่คือมองไม่เห็นว่าเป็นรถอะไรแต่พอได้กดกระจกลงมาแล้วก็ยื่นเงินให้ผม1,000ยื่นเงินให้ผม1,000แล้วก็บอกว่าเองไม่ต้องบอกใครมาส่งที่นี่อะไรนะครับแล้วก็บอกเองไปพักได้เลยแล้วก็กลับมาทำงานแล้วแกกลับมา แล้วก็ แกก็ถามว่าค่อยกลับมาทำงานให้เวลาค่อยกลับมาทำงานเวลาแกกลับมาครับ
อย่างไรก็ตามตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายสันติภาพและเค้นสอบจนนายสันติภาพยอมเปิดปากรับสารภาพว่า ได้ร่วมกับพวกอุ้มฆ่านายเอกยุทธเพื่อปล้นเงิน 5 ล้านบาท ก่อนนำศพไปฝังอำพรางที่บ้านเขาจิงโจ้ตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวนายสันติภาพขึ้นเครื่องบินลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงในช่วงค่ำของวันนั้นทันทีพร้อมกับติดตามจับกลุ่มนายชวลิตวุ่นชุมอายุ 23 ปีและนายทิวากรเกื้อทองอายุ 18 ปีซึ่งช่วยนายสันติภาพฝังศพ แต่การค้นหาศพในวันแรกยังไม่เป็นผลเนื่องจากนายสันติภาพอ้างว่าจำจุดที่ฝังศพไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายสันติภาพกลับไปค้นหาศพนายเอกยุทธบริเวณตีนเขาจิงโจ้อีกครั้ง กระทั่งช่วงบ่ายตำรวจตระเวนชายแดนที่ร่วมค้นหาพบหลุมขนาดใหญ่ที่เพิ่งฝังกลบบริเวณตีนเขาจิงโจ้ ซึ่งจากการขุดหลุมความลึก1 เมตรได้พบศพเพศชายในสภาพไม่สวมเสื้อผ้ามีบาดแผลถูกทุบด้วยของแข็งที่ศีรษะจนกระโหลกยุบ ซึ่งทันทีที่น้องสาวนายเอกยุทธเห็นศพก็มั่นใจว่าเป็นศพของพี่ชายอย่างแน่นอน และต่อมาสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันผลการตรวจ DNA ว่า
ให้พนักงานสอบสวนดูอีกนิดนึงครับเพราะเราไม่แน่ใจคืออันนี้เป็นบาดแผลที่เรารายงานว่ามี
เป็นนายเอกยุทธจริง โดยเสียชีวิตเพราะถูกของแข็งไม่มีคมกระแทกอย่างรุนแรงจนถึงแก่ความตาย จากนั้นตำรวจได้ควบคุมตัวนายสันติภาพตะเวนทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังจุดต่างๆรวม 14 จุด โดยเฉพาะจุดสำคัญอย่างครัวกระแต ก่อนที่นายสันติภาพจะขับรถออกไปรับนายสุทธิพงษ์พิมพิสารหรือเบิ้ม หนึ่งในทีมอุ้มฆ่ามาซุกตัวบนพื้นเบาะด้านหน้าคู่คนขับและสบโอกาสล็อกตัวนายเอกยุทธช่วงขับรถมาถึงปากซอยลาดพร้าว 15 รวมถึงชี้จุดสำคัญช่วงเชิงสะพานข้ามคลองลำมะขามถนนฉลองกรุง ซึ่งนายสันติภาพให้การว่านายเอกยุทธได้กระโดดหนีลงจากรถตู้แต่เกิดพลัดตกจากสะพานจนนายสันติภาพไล่ตามและเกิดการต่อสู้กันขึ้น ก่อนที่นายสันติภาพจะคว้าไม้ตีนายเอกยุทธจนสลบแล้วสั่งให้นายสุทธิพงศ์ขับรถมารับตัวนายเอกยุทธขึ้นรถ พร้อมกับสั่งให้นายสุทธิพงศ์ใช้เชือกผูกรองเท้ารัดคอนายเอกยุทธจนเสียชีวิต ในขณะที่นายสุทธิพงศ์พิมพิสารหรือเบิ้มซึ่งนายสันติภาพให้การซักทอดว่าเป็นผู้ลงมือใช้เชือกผูกรองเท้ารัดคอนายเอกยุทธจนถึงแก่ความตายได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจ ก่อนที่ตำรวจจะควบคุมตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและกรุงเทพมหานครทันทีอย่างไรก็ตามนายสุทธิพงศ์ได้ปฏิเสธไม่ได้ลงมือฆ่านายเอกยุทธตามที่นายสันติภาพซักทอดเพียงแต่ทำหน้าที่อุ้มและช่วยฝังศพโดยได้รับค่าตอบแทน 100,000 บาทเท่านั้นและยืนยันว่านายเอกยุทธได้เสียชีวิตตั้งแต่นายสันติภาพคว้าท่อนไม้ตีบริเวณเชิงสะพานข้ามคลองลำมะขาม
พอนั่งไปพักหนึ่งบอลก็บอกว่าให้ผมเอาเชือกอะไรก็ได้ไปผูกไว้ที่คอ ผมบอกจะผูกทำไมก็ตายแล้วหน้ามึงผูกไว้ ได้สั่งผมให้ผูกไว้ ผมก็ได้ดึงเชือกรองเท้าอีกข้างหนึ่งมันขาด อีกข้างหนึ่งผมก็พยายามแกะเบาๆเพื่ออย่าให้มันขาด แล้วก็เอาไปผูกเอาไว้
ล่าสุดคดีอุ้มฆ่านายเอกยุทธยังอยู่ในขั้นตอนการสืบพยานของศาลอาญาซึ่งนัดสืบพยานฝ่ายโจทก์นัดแรกในวันที่ 21 มกราคมนี้ ในขณะที่จำเลยทั้งหมดถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพื่อรอการตัดสินคดีท่ามกลางความเคลือบแคลงของญาติและสังคมที่ไม่เชื่อว่าเด็กหนุ่มที่ตกเป็นจำเลยในคดีนี้จะหาญกล้าลงมืออุ้มฆ่าคนดังอย่างนายเอกยุทธ ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคโชนเพียงลำพังและไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง